สวัสดีครับ ผมนัทจากช่องนัท ISUZU วันนี้ผมเตรียมรถคันนี้นะ NLR 130 พร้อมคอกสูงนะ คอกสูงขนาด2เมตร10 ความยาวของคอกอยู่ที่3เมตร20 ไม่ต่อชัดซีใดๆทั้งสิ้นนะฮะความกว้างเมตร90 กว้างในอยู่ที่เมตร80 คันนี้ทำการปิดด้านซ้ายและด้านขวาแบบถาวรเลย เพราะว่าลูกค้าต้องการให้เปิดแค่ด้านเดียวด้านท้ายนะฮะ ก็เลยจัดไปคันนี้ลูกค้าต้องการบรรทุกสินค้าที่ค่อนข้างหนักนะพวกวัสดุต่างๆนะครับก็เลยจัดให้เป็นแบบนี้เลยนะหากใครสนใจ NLR 130 แบบคันนี้เลยนะครับดูให้จบนะเพราะว่าคันนี้ใช้เงินดาวเพียง 59,000 บาทผ่อน 72 งวด งวดละ 18,500 บาทหากท่านเครดิตดีขับฟรีได้อีก 90 วันอีกต่างหากนะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับหากใครสนใจก็เบอร์โทร 0820067474 เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับคันนี้ อย่างที่ผมบอกความสูงอยู่ที่ ประมาณ2เมตร10นะ ความยาว3เมตร20ทำการปิดด้านซ้ายและด้านขวาแบบถาวรเลยนะ เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการ เปิดด้านข้างนะครับเพราะว่าโหลดสินค้าเฉพาะด้านในด้านเดียว ลูกค้าสั่งในส่วนของช่องมองสินค้านะ ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมไฮไลท์ไว้ ตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่แจ้งนะครับทางเราจะทำการปิดแบบถาวรเลยนะ แต่ว่าส่วนมากผมจะถามลูกค้าทุกคนแหละนะครับเพื่อเป็นบางทีลูกค้าก็ไม่ทราบจริงๆนะ ว่ามันจะต้องปิดด้วยเหรออะไรเงี้ยครับ เนี่ยมีช่องแบบนี้นะปิดให้เรียบร้อยเลย ด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับมีหมอนรางรถไฟอยู่2เส้นนะครับ แบบนี้เลย ด้านบนก็จะมีเหล็กตัวยู แบบนี้นะ คันนี้นะครับผมเคยทำคลิปอยู่คันหนึ่งนะที่เก็บผ้าใบอ่ะลูกค้าส่วนมากช่วงนี้นะครับผมทำเก็บผ้าใบแบบนี้หมดเลยอ่ะเหล็กกลมนะเหล็กขึ้นรูปเองนะไม่ใช่สำเร็จรูปแบบที่ผ่านๆมาแต่ว่าผมว่าอย่างนี้สวย เอาเป็นว่าต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับได้การตอบรับดีมากเลยนะครับไม่มีการเพิ่มราคาอะไรทั้งสิ้นนะแต่ว่าทำให้ใช้ประโยชน์ได้เยอะๆจริงๆและทำให้รถเราดูดีขึ้นนะ ความสูงตั้งแต่ เมตร70ขึ้นไปเนี่ยผมจะให้เป็นหมวกแบบนี้ทุกคันนะ เนี่ยเป็นหมวกแบบนี้ทุกคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ช่วงนี้ อู่ค่อนข้างงาน อาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะทำสีบางที ทำไม่เสร็จภายในวันเดียวนะบางทีใช้เวลา 2-3 วันเลยเพราะว่าขั้นตอนทำสีเนี่ยมันหลายชั้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะมี ตะขอเกี่ยวผ้าใบเกี่ยวเชือกมัดเชือกให้ด้วยนะ แล้วก็ชายด้านล่างก็มีให้นี่เลย นะครับ ดูเลยนะ มีตะขอให้อยู่รู้สึกว่าจะประมาณ ด้านข้างเนี่ยอย่างละ6นะครับ ด้านบนนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ ด้านบนไม่มีนะมีแต่ด้านนี้เลยนะอ๋อมีครับมีครับ มีประมาณ4จุดนะนี่4จุดนะครับ เห็นแล้วนะทุกคนเห็นแล้วนะ ด้านนี้ก็อีก6จุดนะครับ สติกเกอร์เนี่ยเราติดให้ทุกคันนะเพราะว่า เป็นมาตรฐานของขนส่งนะหากท่านจะไปลอกออกก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าถ้าเจอเจ้าหน้าที่ก็ต้องเคลียร์กันเอาเองนะ คือท่านจะติดแบบไหนก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้สติกเกอร์เนี่ยแต่ว่ามันต้องมีนะครับ มีทุกคัน เราไปดูภายในกันนะครับ มาดูภายในกันเลย ภายในผมทำให้ดูประจำแล้ว NLR ตัวนี้นะ ทำให้ดูบ่อย เดี๋ยวตัวใหม่เนี่ยมันจะมีไฟอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับให้รถมาก่อน แต่ราคานี้ไม่ต้องคุยเลยนะครับคุยหลังไมค์อย่างเดียว ราคาปรับขึ้นแน่นอนครับคันนี้ติดฟิล์มด้านข้าง 60% ด้านหน้า เนี่ย 40% นะ ติดพรบป้ายวิ่งงานได้เลยนะครับเป็นป้ายแดงนะครับแต่ว่ารถพวกนี้มันไม่มีป้ายแดงนะมันต้องเป็นจดทะเบียนให้เรียบร้อยเพราะท่านจะได้เป็นป้ายเขียวไปเลย วิ่งงานได้เลยประมาณนั้น โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการส่งมอบนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถคันนี้ด้วยตัวเองนะลูกค้าคันนี้นะครับเป็น FC จากช่องนัด ISUZU ไม่อยู่ไกลเลยนะครับอยู่ตรงบางปลานี่เองบริษัทเราอยู่เส้นถนนบางนาตราดกม.23นะฮะหากใครแวะเวียนเข้ามาตรงนี้ก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดดูรถได้นะฮะเรามีรถบรรทุกใหญ่รถเล็กรถกระบะทุกอย่างที่เป็น ISUZU เรามีทุกอย่างนะฮะสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้หากท่านไม่อยากมาสามารถโทรมาที่เบอร์โทร 0820867474 เบอร์นี้เลยนะฮะโอเค